เลย เอามือนี้ผู้ใดโดดจับเราเอาขาแผงหน้าได้รับเงินไปเลยหนึ่งแสน เอา เอาเลยแลกบัตรไปก่อน โอ้ ไปเลยไปเลยหนึ่งแสนหนึ่งแสน
งูมันหลายมือละ มือนี้บ่เล่นดอก
เอาเล็ก โอ้ เอาไปเลยหนึ่งแสน
แต่ว่าได้เงินง่ายเนาะ
โอ้ เอาเงินหนึ่งแสนเอาไปไปไปคนต่อไป โอ้ เอาใครจะเล่นอีกบ่ใครจะเล่นบ่
เฮ้ยวันนี้ข่อยก็เล่นเป็นนะโอ้ข่อยบ่โง่ตรงหน้าพี่ดอกหัวหน้าข่อยเล่นน้ำหัวหน้าเล่นน้ำหัวหน้าหัวหน้า ไอ้อึ้งเล่นน้ำ
เอามึงเล่นได้บ่ล่ะมึงจะตกน้ำบ่
โอ้ยเรื่องจิบจิบเรื่องนี้มันเรื่องก็เล่นได้ดอก
เล่นได้บ่เอาถ้าเล่นก็เล่น
อืม
เอาให้ให้ห้าแสนเลยพวกนี้นะ เอาไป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 เล่นไปเล่น เฮ้
โอ้ยอ่ะ เฮ้ยอึ้งเพื่อเงินห้าแสนอึ้ง
พร้อมแล้วหวะ หนึ่งสองสามไปเลย